Welcome to my channel.
วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง GULF กันครับ หนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของไทยเลยก็ว่าได้ ที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจมากๆ จากยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานกำลังจะกลายมาเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศ เอะแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ที่บริษัทพลังงานจะมาสร้างทางด่วนดิจิทัล นี่แหละครับคือเรื่องราวของการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ที่บอกเลยว่าน่าจับตามองแบบสุดๆ เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจภาพใหญ่เนี่ยเราต้องไปดูกันก่อนเลยว่า จริงๆแล้ว GULF เขาทำอะไรบ้าง เพราะเขาไม่ได้มีแค่โรงไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ธุรกิจของ GULF นะครับเขาจะยืนอยู่บน 4 เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆเลย ก็คือมีตั้งแต่ธุรกิจดั้งเดิมที่เรารู้จักกันดีอย่างการผลิตไฟฟ้า มีทั้งก๊าซ โซล่าร์พลังงานลม แล้วก็ขยับไปที่ธุรกิจก๊าซและ LNG โครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ อย่างท่าเรือ มอเตอร์เวย์ และที่สำคัญเลยก็คือธุรกิจดิจิทัลที่ไปจับมือกับ AIS ซึ่งความหลากหลายตรงนี้เนี่ยแบบครับคือฐานที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการเติบโตในก้าวต่อไป เคล็ดลับของ GULF เลยก็คือ การทำธุรกิจแบบ holding company ครับ พูดง่ายๆก็คือ เขาจะเน้นสร้างรายได้ที่มั่นคงแบบยาวๆ จากพวกสัญญาสัมปทานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้า หรือโปรเจกต์ของภาครัฐ ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้บริษัทมีเสถียรภาพสูงมาก พอเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรบ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วรายได้มาจากไหนล่ะ แล้วมันเติบโตเร็วแค่ไหน ไปดูกันครับ ถ้าดูจากตัวเลขประมาณการครึ่งปีแรกของปี 2025 นะครับ จะเห็นเลยว่ารายได้หลักๆ เนี่ย โอ้โห 75%ยังมาจากธุรกิจผลิตไฟฟ้าอยู่ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือ สัดส่วนของธุรกิจก๊าซกับดิจิทัลเนี่ยแหละครับ ที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า บริษัทกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนในอนาคต และนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่า ว้าวมากครับ 10-15%นี่คืออัตราการเติบโตของรายได้เฉลี่ยต่อปีของ GULF เลยนะครับ ซึ่งก็ขับเคลื่อนโดยโรงไฟฟ้าใหม่ๆ แล้วก็การขยายตัวไปสู่ธุรกิจใหม่อย่าง LNG และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนั่นเอง เอาละครับ มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้ว เราจะมาดูกันว่าภาพอนาคตที่GULF วาดไว้เนี่ย มันน่าจะเป็นยังไง แผนการเติบโตในอีก 3-5 ปีข้างหน้าของเขานี่ชัดเจนมากเลยครับ นอกจากจะเดินหน้าเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้ามาอีกเพียบแล้วนะครับ GULF ยังขยายไปสู่ธุรกิจ LNG เพื่อควบคุมต้นทุนเชื้อเพลิง สร้างรายได้ยาวๆ จากโครงการมอเตอร์เวย์ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเดิมพันครั้งใหญ่ในธุรกิจ Data Center เพื่อรองรับกระแส AI Cloud และ 5G ที่กำลังมาแรง แถมยังขยายการลงทุนไปต่างประเทศอีกด้วย นี่แหละครับ ภาพอนาคตของ GULF ที่ไปไกลกว่าแค่เรื่องพลังงานแล้ว คำพูดนี้ผมว่ามันสรุปภาพได้ดีที่สุดเลยนะครับ จากผู้ผลิตพลังงานกำลังจะกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ผสมผสาน ทั้งพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเข้าไว้ด้วยกัน แบบครบวงจรเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันส่งผลยังไงกับนักลงทุนบ้างล่ะครับ ในมุมของการลงทุน GULF ถือเป็นหุ้นแบบไหนกันแน่ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันง่าย ๆ ก่อนนะครับ หุ้นเนี่ยมันมีหลักๆ 2 แบบ คือหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่จะเน้นเอากำไรกลับไปลงทุนให้ธุรกิจโตขึ้นไปอีก กับอีกแบบคือหุ้นปันผล หรือ dividend stock ที่จะเน้นจ่ายเงินสดคืนให้ผู้ถือหุ้นสม่ำเสมอ แล้ว GULF เป็นแบบไหนล่ะ ดูตัวเลขนี้ก็น่าจะชัดเจนเลยครับ จะเห็นว่าอัตราเงินปันผลเนี่ยต่ำมากๆครับ อยู่แถวๆเปอร์เซ็นต์กว่าๆไม่ถึง 2%ด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็ตอกย้ำภาพชัดๆ เลยว่า GULF คือหุ้นเติบโตของแท้เลยครับ คือเขาเลือกที่จะเอาเงินกำไรไปลงทุนต่อยอดให้ธุรกิจโตขึ้นไปอีก แทนที่จะจ่ายออกมาเป็นปันผลเยอะๆ และมาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ แล้วตลาดหุ้นเนี่ยเขาให้มูลค่ากับวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของ GULF ไว้เท่าไหร่กัน ถ้าเราลองประเมินมูลค่าหุ้นของ GULF ด้วยวิธีคิดลดกระแสเงินสด หรือ DCF นะครับ เราจะเห็นว่าในกรณีที่เป็นไปได้มากที่สุดหรือ base case เนี่ย มูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นจะอยู่แถวๆ 43 ถึง 48 บาทต่อหุ้นครับ และประเด็นที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราหันกลับมาดูราคาในตลาดปัจจุบัน อ้าว มันก็อยู่แถวๆ 43-44 บาทนี่แหละครับ ความหมายก็คือว่าตลาดเนี่ยเขารับรู้แผนการเติบโตในอนาคตของ GULF ไปหมดแล้ว และสะท้อนมันเข้าไปในราคาหุ้นเรียบร้อย ไม่ได้ถูกหรือแพงเกินไปนั่นเอง ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ในเมื่อตลาดได้รับรู้และให้ราคาไปกับวิสัยทัศน์ของ GULF แล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวปลดล็อกมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทได้อีก โอกาสที่ซ่อนอยู่ในโปรเจกต์ใหญ่อย่าง Motorway LNG Terminal หรือ Data Center ที่อาจจะทำได้ดีกว่าที่คาด มันจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดได้อีกไหม อันนี้แหละครับ คือเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น มิได้เป็นการชักชวนหรือแนะนำให้ลงทุน ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณและศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน